สวัสดีครับ มี Spyderco นะครับ ในคลิปที่แล้วก็ทำหลายประเทศให้ความรู้กันไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวนี้กันบ้าง นี่ ตัวนี้รุ่นเล็ก ๆ อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ทำที่เมนิโกอิตาลีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บพวกนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะบาดมือผมซะ นะครับ ตัวนี้เป็น black lock
แล้วทำไม แล้วเดี๋ยวมีดจะเปื้อน
มีจะเปื้อนเลือดซะก่อน วางไว้ตรงนี้ นี่ ตัวนี้นะครับ N690CO นะครับ มันเป็นเหล็กอิตาลีนั่นแหละ ถ้าพูดกันง่ายๆนะครับ ถ้าเมื่อไหร่เจอเหล็กเบอร์นี้สันนิษฐานได้เลยว่ามันทำที่อิตาลีนั่นเองนะครับ เขาก็จะแบ่งประเภทเหล็กแยกไปตามประเทศของเขานั่นแหละ นะ ด้ามก็เป็นไฟเบอร์นะครับ มี stud ตรงนี้เอาไว้จับง่ายๆ แล้วมีดตัวนี้มันไม่มีล็อกนะครับ หรือเขาเรียกว่าเป็นพวก slip joint คือคุณพับได้เลย กดพับเข้ามาอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีล็อกพับเข้าไปแค่นั้นเอง ไอ้ slip joint เนี่ยมันออกแบบไว้สำหรับบางประเทศที่เขาห้ามใช้มีดที่มีตัวล็อก เช่นประเทศอังกฤษนะครับ เขาก็เลยดีไซน์มีดเพื่อไปขายที่อังกฤษไง นะครับ มันเลยเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ มันเป็นตามกฎหมายของแต่ละประเทศ แต่บ้านเราเอ๊ะ ไม่มีล็อกมันจะไม่แข็งแรงหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ คุณรู้จัก Victorinox ใช่ไหม ยี่ห้อเนี้ย เป็นยี่ห้อแรกที่คนรู้จัก มันก็ไม่มีล็อกนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจนะ อย่าไปซีเรียสกับมันมาก
โอ้โอ้โอ้ Spyderco เฮ้ยจะมาวางให้สับสนทำไม
นี่ Spyderco อย่างนี้ นี่แหละ มันดีจับได้ จับมั่นมือดีนะครับ กระทัดรัดเล็กดีนะครับ แล้วก็เหล็กมันก็ไม่เป็นสนิม เท่านั้นเอง พกพาเบาดีนะครับ สันตรงนี้นะครับ เป็นสแตนเลสทั้งหมดเลย
คลิปเดี๋ยวคลิปกลับด้านได้ไหม
คลิปกลับด้านไม่ได้เพราะตัวนี้มันเป็น
ไม่ได้นะ
tip up อยู่แล้วเขาใช้งานได้ดีปกติอย่างนี้นะครับ
อ๋อโอเค ครับผม
มาดูกันรายละเอียดนะครับ N690 คุณภาพเหล็ก มันดีสำหรับทนการกัดกร่อนนะครับ ข้อดีของมันความคมก็ใช้ได้ 4 ดาวเหล็กตัวนี้ดีนะครับ ด้ามจับก็เป็นไฟเบอร์ธรรมดาแหละก็ให้ประมาณ 3 ดาวเนาะ มันทั่วๆไป ระบบการล็อกนะครับ มันก็เป็นแบบ 3 ดาว ทั่วไปอะ standard ทั่วไปความคุ้มค่านะครับ ราคา 2,400 นะครับ ตัวนี้จุดเด่นมันอยู่ที่เหล็กมากกว่า 4 ดาวนะครับ เพราะเหล็กตัวนี้ถ้าไปอยู่แบรนด์อื่นราคาก็หลัก 3-4 พันนะครับ ภาพรวมเลยก็ประมาณ 3 ดาวนะ ทั่วๆไปมันอาจจะเล็กไปหน่อยสำหรับผมนะครับ สนใจก็ มาเป็นเพื่อนเราได้นะครับ เข้าไปใน LINE ID MultiCamp2010 นะครับ ดูวิดีโอย้อนหลังเข้าไปใน YouTube MultiCamp2010 หรือ Instagram MultiCamp2010 ขอบคุณครับ